ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินติดลำธารฮะนี่ฮะ น้ำใสๆฮะจากคลองมะเดื่อพี่โอ้โฉนดครุฑแดงพี่นี่เลยให้ชมลำธารก่อนความสวยงามฮะ จากลำธารตอนนี้น้ำมาเริ่ม เยอะขึ้นแล้วฮะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูเนาะ นี่ที่ดินติดลำธารโฉนดฮะด้านหน้าติดทางสาธารณะอันนี้ถ่าย ด้านหลังลำธารก่อนนะฮะ ที่ดินแปลงนี้จะสวยมากเลยดีดี นี่เป็นไงเครื่องดื่ม เนี่ย เครื่องดื่มฉลอง ฮะ นี่ สวยไหม <laughs> มีเครื่องดื่มด้วยที่น้ำตกลำธาร นี่ฮะน้ำใสๆ ที่ดินแปลงนี้ฮะเป็นโฉนดครุฑแดงนะพี่ โฉนดครุฑแดง บรรยากาศดีมากเลยพี่นี่ลำธาร มีต้นไม้สวยงาม เป็นไง มีต้นไม้สวยงาม สวยงามมาก นี่ให้ชมก่อนลำธารน้ำใสๆ ฮ่า นี่ สวยงามไหม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ นี่ เสี่ยหมาน ฮาตลอดฮาขี้แตกขี้แตน <laughs> นี่ฮะ พื้นที่ของเรา อันนี้ให้ชมลำธารกันนะฮะ ที่ดินของเรามีซื้อที่แบบนี้แถม เครื่องดื่มฉลองฮะ เครื่องดื่มฉลอง เนี่ย <laughs> นะครับผมจะพาเดินชมลำธาร ไปพลางๆนี่ สวยงาม อันนี้ให้ชมลำธารกันเนาะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวสวิงก่อน สวิงก่อน วับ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  วับ นี่ฮะ บรรยากาศวิวภูเขา สวยหรู นี่ เดิน ในลำธาร ลำธาร น้ำใสๆ จากคลองมะเดื่อฮะ นี่ จากคลองมะเดื่อ สายจริง สุดยอด เดี๋ยว เราจะไปขึ้นด้านโน้น อันนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอ เมือง จังหวัดนครนายกฮะ นี่ฮะ ลำธาร น้ำใสๆ จากน้ำตกคลองมะเดื่อ นี่ สวยงาม แปลงนี้สวยมากครับ เนื้อที่7 ไร่1 งาน นี่ฮะ แบ่งครึ่งก็ได้เนาะ3 ไร่3 ไร่เศษๆแบ่งครึ่งเนาะแบ่งครึ่งแกก็ขายอ่ะ ด้านที่ติดลำธารนั่นก็ อยู่ที่100 เมตรฮะถ้าแบ่งก็ได้จะอยู่ประมาณ สัก50 เมตรเนาะด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณ40 เมตรฮะ นี่ฮะ ลำธารน้ำใสๆ นี่ สวยงาม มาครับ อากาศแบบนี้ เนาะ ไม่มีอีกแล้วไปครับด้านบนฮะ ด้านบน ของเราก็จะมา วิวภูเขา นี่ วิวภูเขา สวย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นะก็ วันนี้ผมพามากับ น้องปู น้องปูอยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะ
อ่ะฮะ
วันนี้มีที่ดินติดน้ำตกคลองมะเดื่อนะคะมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวน1 ไร่นะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษทีค่ะ วันนี้เครื่องน็อกค่ะ ที่ดินจำนวน7 ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละ5 ล้านบาทนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เราสามารถซื้อแบ่งครึ่งได้นะคะตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินติด ลำธารน้ำตกเลยนะคะ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ สามารถทำจุดกางเต็นท์ก็ได้นะคะ และในที่นะคะปลูกส้มโอไว้นะคะ เป็นสวนส้มโอค่ะ ธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็ หลังเขาหน้าเขาใช่ไหมคะคุณสมาน ด้านหลังลำธารด้านหน้าติดถนนสาธารณะค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 0923804583 ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมที่ต่อนะคะ
ในพื้นที่ของเราก็ จะมีแต่สวนผลไม้นะก็ส้มโอล้วนๆฮะแล้วก็วิวภูเขาอย่างนี้เลย บรรยากาศแบบนี้ ร่มรื่นเหมาะกับการ ทำจุดแคมปิ้งเนาะ นี่เนาะกางเต็นท์ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ฮะลำธารเนาะลำธารเรามาแต่งปูหญ้าเติมแต่งซะหน่อยเนาะแต่งให้สวยให้เป็น แบบธรรมชาติกลมกลืน นี่ฮะ กลมกลืนเนาะ นี่ก็คือลำธาร นะฮะ ลำธารของเรา น้ำก็มาแบบ เริ่มมาแล้วฮะ คาดว่าน่าจะไม่เกิน1 สัปดาห์เต็ม เนาะ เยอะกว่านี้ฮะน้ำจะเยอะกว่านี้ นี่สวยงามไหมลมแรงเย็นดี ด้านนี้ก็จะวิวภูเขานะ วิวภูเขา นี่ฮะ วิวภูเขา สวยงาม นัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ นัดดูที่ได้ทุกวัน เนี่ยฮะ นัดดูที่ได้ทุกวัน ที่ดินแปลงนี้กว้างติดลำธารนะ กว้างติดลำธาร100 เมตรฮะ100 เมตรจากนู้นเลยนะ เลยซูมไปนู่นนะมาหาผมแล้วนะ100 เมตรติดลำธารเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าแบ่งซื้อ ครึ่งหนึ่ง ก็ขายนะฮะ ครึ่งหนึ่งก็ขาย เขาก็ขาย ครึ่งหนึ่งก็3 ไร่ 3 ไร่กว่าๆเนาะ3 ไร่กว่าๆ ก็ไร่ละ5 ล้านบาทเนาะโฉนดครุฑแดง5 ล้านบาทอันนี้ก็วิวภูเขานะพี่ต้นไม้เดี๋ยวพาไปชม ด้าน หน้าของแปลงเนาะที่ติดลำธารก็อันนี้ฮะ
ใช่แล้ว
คุณปูฮะ
ฝากยาดมตาโบแดงไว้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ร้านยาทั่วไปนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มฉลองนะคะ กินแล้วรวยกินแล้วสวยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าต่อนะคะ
ครับก็คลิปนี้ผมก็จะให้ดูพื้นที่เนาะ
ส้มโอกำลังออกลูกด้วย
ในสวน จะเป็น สวนส้มโอทั้งหมดเนาะ เนี่ยฮะ สวนส้มโอทั้งหมด
มีลูกส้มโอ
แล้วส้มโอนี่ดกมากเลยพี่ขอบอก เนาะ พันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย มันยี่ห้อมันพันอะไรเนาะ1,100 1,200มั้ง <laughs> นี่ส้มโอกำลังเลย กำลังโหเยอะแยะมากมาย เนี่ย ไม่รู้พันอะไร เนาะ1,100หรือ1,200หรือ1,100หรือพันเดียว <laughs> อ่ะก็ไป เดี๋ยวพาไปชม ด้าน ถนนสาธารณประโยชน์ก็คือทางดินเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะจากลาดยางมาประมาณ700 800 เมตร อาจจะเป็นไปได้เนาะ700 800 เมตร อาจจะเป็นไปได้เป็นทางลูกรัง เป็นทางลูกรังมาประมาณ700-800 เมตรจะถึงหน้าที่ดินของเราเลย ก็ ผมขอตัดภาพเนาะ เนี่ยก็ให้ชมประมาณนี้ฮะ ขอตัดภาพไปที่ ถนนสาธารณะครับผม
ค่ะเรามาชมถนนด้านหน้ากันนะคะ ถนนด้านหน้านะคะกว้าง 80 เมตรนะคะ ส่วนด้านหลัง 100 เมตรนะคะ ติดลำธารค่ะ ที่ดินจำนวน 7 ไร่ 1 งาน ขายราคาไร่ละ 5 ล้านบาทค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ หรือจะซื้อแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ ในราคา 5 ล้านบาทเหมือนกันนะคะ ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ สนใจติดต่อ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 0923804583 ค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเครื่องดื่มฉลองนะคะ แล้วก็ยาดมตาบัวแดง แล้วก็ยาปะสะไพนะคะ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ซื้อได้ที่เซเว่นและร้านยาทั่วไปนะคะ โอ้ตกมาก